ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World วันนี้เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นแปลกใหม่ ที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อรถกระบะไปตลอดกาลเรากำลังพูดถึง Isuzu KB68 ปี 2026 โฉมใหม่ ชื่อที่กำลังจะสร้างความฮือฮาในวงการรถกระบะทั่วโลก Isuzu ได้ทำงานเบื้องหลังอย่างเงียบๆปรับแต่งออกแบบใหม่ และออกแบบวิศวกรรมใหม่ ในหนึ่งในรถรุ่นที่โดดเด่นที่สุด และตอนนี้ก็พร้อมแล้วที่จะปลดปล่อยยานยนต์ที่ผสานความแข็งแกร่งเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัย และความหรูหราอย่างน่าประหลาดใจ เมื่อมองแวบแรก KB68 ปี 2026 ดูแข็งแกร่งกว่าที่เคยภาษาการออกแบบบ่งบอกถึงพลังและความโดดเด่น แต่ในรูปลักษณ์ที่ประณีตราวกับล้ำสมัยด้านหน้าที่โดดเด่น เส้นสายบนฝากระโปรงที่เฉียบคม และกระจังหน้าขนาดใหญ่ พร้อมโลโก้ Isuzu เรืองแสงล้วนบ่งบอกว่ารถกระบะคันนี้จริงจังกับธุรกิจไฟหน้าคมชัดเพรียวบางขึ้น และไฟเลดเต็มรูปแบบพร้อมไฟเลี้ยวแบบไดนามิกที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม และทันสมัยยิ่งขึ้นล้ออลลอยขนาด 19 นิ้วใหม่รอบคันเพิ่มความดุดันขณะที่ซุ้มล้อที่ขยายใหญ่ขึ้นเน้นย้ำถึงสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดอันเป็นเอกลักษณ์กสของรถบรรทุก Isuzu มั่นใจทรงพลัง และพร้อมรับทุกความท้าทายในทุกมุมมอง แต่การออกแบบเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นสิ่งที่อยู่ข้างใต้คือสิ่งที่ทำให้ KB68 โดดเด่นอย่างแท้จริง แพลตฟอร์มแชสซี Dynamic Drive ใหม่ของ Isuzu ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ตั้งแต่เริ่มต้นเพื่อความแข็งแกร่ง และสมดุลที่ดีขึ้นน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่งขึ้น ช่วยเสริมเสถียรภาพบนถนน และสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดระบบช่วงล่างได้รับการปรับแต่งเพื่อความสบายซึ่งเป็นสิ่งที่คุณไม่ค่อยได้ยินในรถกระบะไม่ว่าคุณจะขับบนถนนในเมือง หรือลุยบนเส้นทางขรุขระ KB68 ก็จัดการทุกอย่างได้อย่างง่ายดายอย่างน่าทึ่ง เอาละมาพูดถึงหัวใจสำคัญของรถรุ่นนี้กัน Isuzu KB68 ปี 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 3.0 ลิตร เจเนเรชันใหม่ ซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อสมรรถนะ และประสิทธิภาพสูงสุด รถกระบะคันนี้ให้กำลังสูงสุดถึง 210 แรงม้า พร้อมแรงบิดมหาศาลถึง 500 นิวตันเมตร ตั้งแต่รอบต่ำ ให้คุณสัมผัสพลังการดึงได้ ทันใจทุกเมื่อที่ต้องการ Isuzu ยังนำเสนอระบบช่วยขับขี่แบบไฮบริดอ่อน MILD Hybrid Assist System ที่ช่วยเร่งแซงลดอาการเทอร์โบแลกและประหยัดน้ำมันโดยรวมสำหรับผู้ที่ต้องการการควบคุมรถ KB68 มีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่นุ่มนวลหรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีดที่ทนทาน แต่รถกระบะที่ทรงพลังจะไร้ซึ่งสมรรถนะได้อย่างไร KB68 มอบสมรรถนะในทุกด้านด้วยความสามารถในการลากจูงสูงสุด 3.5 ตัน และน้ำหนักบรรทุกเกิน 1 ตัน ซึ่งเป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงความเป็นรถกระบะระดับแนวหน้าระบบขับเคลื่อน4ล้อใหม่นี้มาพร้อมโหมดการขับขี่แบบเลือกสภาพพื้นผิวให้คุณเลือกโหมดการขับขี่ได้หลากหลายตั้งแต่โหมดปกติทราย โคลน หินและหิมะเพียงแค่หมุนปุ่มควบคุมเมื่อผสานกับระบบล็อกเฟืองท้ายขั้นสูง และระยะห่างจากพื้น 250 มิลลิเมตรคุณก็จะได้รถกระบะที่พร้อมลุยทุกอุปสรรคก้าวเข้ามาภายใน KB68 ปี 2026 จะเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับห้องโดยสารของรถกระบะอย่างสิ้นเชิง ภายในห้องโดยสารผสมผสานวัสดุระดับพรีเมียมดีไซน์ อัจฉริยะ และเทคโนโลยีที่ลงตัวกับรถ SUV สุดหรูมาพร้อมจอแสดงผลอินโฟเทนเมนต์แบบลอยตัวขนาด 12.3 นิ้วแผงหน้าปัดดิจิทัล เต็มรูปแบบระบบชาร์จไร้สายไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารและเบาะหนังแบบระบายอากาศ Isuzu ได้ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบาย และการเชื่อมต่ออย่างชัดเจน ด้วยฟีเจอร์ต่างๆ เช่น Apple CarPlay แบบไร้สาย Android Auto และระบบเสียงรอ